ซื้อเอ็นไปเสียบ เอ็นอยู่เฮือนบ่ดีเลยซื้อเอ็นอยู่นอกไปเสียบรถ
โอ้ผู้สาวนั่นน่ะเว้ย
ถุง3,000
เอ้า กินกินกินเอ้าคือบ่เห็นกินเลยนะ กินแม่กินแม่
กินแล้วจึงจะมันจึงคือ
กินอยู่
กินไปนำบ่ไปนำมันนะที่ว่าที่หาไทยคอนเทนต์มันต้องมีหยังกินมันยังคือนะ
ตอนเที่ยงนี่สิพาอ้ายกินข้าวกับหยังอ้ายหิวข้าวแห้งได้นี่
นั่งซื่อๆบ่ได้คือนะ
บ่สิได้กินข้าวกับหยัง
ใช่แล้วเขาไปซื้อ
ชื่อสิได้หยังช่วยอ้ายกินมื้อนี้นะ
เก็บป้า
เมนูปลา
จำมักพริกนะบ่ต้องใช้มักแป้งนัวนะ
ไว้อัน จ้ำแจ่วลวกผักบ่ได้บ่
ได้
เห็นผักในงามไปตายจะคนกับปุ่นเนาะ
เฮ็ดแจ่วลวกผักได้
ตักก็งามเลย
จ้ำแจ่วลวกผักก็กินนำกันหาได้ได้บ่นั่นน่ะ
ได้
ฉันละกินกับพาผ้าใสนี่ได้ตลอดได้ข่อยได้
ได้
ผักขมน้ำยังกินได้เลย <laughs> เออ สุดยอดเลยผู้สาวนี่อารมณ์ดีขนาดเลยผู้สาว
แบบบอลอยู่เขาก็เป็นตะยูเนาะยืด
ผู้สาวชนเผ่าผู้ไทยนะ ยอมรับว่าเป็นคนอารมณ์ดีเว
แม่
ลาที่บ่ฮ้ายว่าซี่ซะ
แม่
ถ้าเวลาฮ้ายนี่ก็คือว่าแหละ
ครั้งแรกเลยที่ได้ทายผู้ชาวผู้ไทยในโทรศัพท์มาเนี่ย
คือว่า ชวนพักนี่ก็บ่มีแล้วไปบ่เลยคันอารมณ์บ่ดี
อ๋อเจ้าหั้นได้อารมณ์บ่ดีหั้นได้
แม่
คันอารมณ์ดีก็ถือได้แสดงว่า
ยิ้มทุกเวลา
ยิ้มตลอด จนว่าสติบ่เอ้ยอันนี้บ่
สติ บ่มีสติเลย คันได้หัวนี่
ชุด
แตกหมดโลกนี่หยัง
คนงามเด้คนอ่ะมีแต่คนงามๆผู้นี้เพิ่นผู้นี้บ่งามกว่าหมู่เพิ่นจะมีแฟน
แม่
ก็ได้มีแฟน
บ่อันนี้คือเอิ้นว่าโตตึงประจำบ้านบ่หรือว่าจังใด
ช่องไอ้น้องเขาแหละ
สองเอ้ยน้องถือว่าสาวสาสาวลือแม่นบ่
แม่ ดูมัน
ดุมัน
ไผก็เว้า
ไผก็เว้า
แม่
ว่าขี้คร้านสุดๆเลยแม่นบ่
ถือแล้วจ้า
อย่าเอาเด้อลูกเด้อแต่สาวเฮือนนั่นนะแต่แม่ยอมแล้วเด้อแม่ยอมแล้วเด้อ
ดุมันแต่คนว่าบ่ดุมันบ่
บอก
<laughs>
เขาบอกให้เขาไปเขาบ่บอกให้เขาบ่ไป
อืม
มื้อนี้ก็ว่าสิไปตัดลำมันอยู่แต่ว่าขี้คร้านก็เลยบ่ได้ไป
แต่เฮือนเจ้าอยู่ไสหลังเดียวกันนี่บ่
บอกนั่นเด้เพื่อนเนาะ
หลังตัวเลอ
นั่นเด้
ตัวใกล้ๆนี่บ่
แม่
เอ้าเจ้าบ่จะคิดแบบไปเฮ็ดเวียกอยู่เมืองบ่อยู่
เคย
สวรรค์อยู่เซโนอยู่ไส
จักเลยเฮา บ่ทันใหญ่บ่คิดสิไป
ยังบ่ทันได้ใหญ่ เอ้าส่ำนี้ก็ใหญ่แหละไปเฮ็ดเวียกได้แหละ ไปเป็นอิหยังก็เพิ่นเอาเด็กน้อยเอานะ หรือว่า
มันผิดแค่ข้อเดียว
ขายเครื่องขายของหั้นนะ
มันผิดแค่ข้อเดียวว่าเฮาขี้คร้าน มันผิดอันนั้นแหละ
ผู้นี้ยังว่าสิเตรียมตัวออกเฮือนแหละนี่เนาะ
เอาเงินไปใช้
สิไปอยู่นำโพแล้วสิไปอยู่นำโพแล้วเพิ่น
โอ้
เออ
ยังอีกโดนบ่สิเอาโพเนี่ย
ประมาณ15 16 17 18
โดนแท้
บ่เว้าอีหลีซุมเจ้านี่อายุส่ำกันหมดเลย
แม่น
บ่พ่อนี่นัดกัน
แก่ ผู้นี้แก่กว่า15ผู้ว่า16
15 16
บ่ว่า
เจ้าบ่เกี่ยวเอาผัวนี่ข้อยบอกว่าเจ้า เฒ่าข้างบ้านโลด
แน่
<laughs>
แยงแว่นเบิ่งเงาเจ้าโลดเอ้ยยันเป็นสาวเฒ่าข้างบ้านเจ้าโลด เจ้าบ่หาผัวเจ้าหาผัวเด้อ น้องศรีพันดอนนี่ก็ยังโสดแม่นบ่
แม่น
บ่แม่นตัวบ่จ๊ะเจ้ามี
โสด 50
ชน 50
สดเลย
โสดร้อยเลย
ไผก็ว่าชน50นี่ดิ
เฮาก็โสดคือ
แน่ๆ
50 บ่จ้ะฮะ
กัน 50เลยสองคนนี่
50
โสด 50เอ้า
อ้าว อ้าวแล้ว
โสด 50เสียดายเด้
เสียดาย
มีแต่เจ้าผู้เดียวฮอดลอย
แม่น
เสียดายเฮามาทีหลังหั้นนะ
โอ้ น้องผู้บ่าวเขาลอยมาทางหลังเด้อ
บ่ เสียดายเฮามาทีหลังเนาะพอใส่เนาะเสียดายมาช้าเกินไปบ่หรือว่าจั่งใด
แม่น ไอ้มาไวโพด
<laughs> มาไวโพด
มาไวเกินบ่หรือว่ามาช้าโพด
มาช้าโพด
มาช้าโพดยังทันบ่ตอนนี้
อืม
เกือบ
ยัง
อาจจะยังนะ
<laughs>
อาจจะยังทันอยู่ ก็ยังมีรุ่นอยู่จังค่อยเก็บในมักตะวันไปถ่า เผื่อมีโอกาส สองสาวสามสาวสี่สาวบัดนี้ น้องมาสี่คนบัดนี้นะ <laughs> น่าสี่คนน่ะนะ สุดๆเลยคน สี่สาวโสดว่าสิซะผู้หนึ่งก็โสดเพราะกระเทินเนี่ยก็มี สองสาวนี่โสดแท้เพิ่นว่า แต่ก็สามารถจีบได้เนาะ
ได้จีบได้
ถ้าว่า เว้าง่ายๆถ้าเฮาล้มกันเข้าใจกันอันเรื่อง โสดเรื่องหยังอะที่อันเคยจีบเคยหยังที่ผ่านมามันก็ถือว่าบ่มีปัญหาตัวนั้นน่ะถือว่าตัดออกเลยแม่นบ่ ถือว่ามอบหัวใจให้เจ้าผู้เดียวเลยว่าซี่ซะ แต่ว่าสาวโสดหมู่บ้านนี่นะ มีแต่คนงามๆได้ทุกคนเลย
น้องทาดู
สาวงามนี่หมดอ่านในหมู่บ้านเฮานี่ทางนี้บ่งามงามกว่าหมู่ แถวเขตบ้านนี่นะ
แถวพุ่นก็มีแถวพุ่นก็มี
อันนี้ผู้สาวยังหลายบ่อยู่บ้านนี่
หลายอยู่
หลาย
โอ้
แต่ส่วนหลายเขาไป
เขาไปเฮ็ดหยังเขาไปเฮ็ดเวียกอยู่ไส
ถ้าเขาไปหลิ้นน่ะ
ไปเรียน
เมืองนอก
หึ
เขาไปหลิ้นแถวเมืองนอก
ไปเล่น
แม่น
อ๋อแบบไปหาเล่นอยู่แถวเขตบ้านแถวอันแถวนั้น
แถว
แถวบ้านดงแถวบ้านอันนะพวก
แถวเวียดนาม
ไปเล่นเวียดพวก ก็ไปได้ง่ายบ่เฮาไปเวียดนี่
จั่งใดเราบ่เคยไปเพราะว่าทางยาก
ทางยากใช่บ่
ทางยาก
ยากแบบมันสูง
ไปยากหรือทางยาก
หรือว่าจั่งใด ไปได้ง่ายอยู่บ่ไปเวียดไปว่า
ไปก็ได้
เฮาต้องมีหยังแหน่เฮาอยากไปเที่ยวใกล้ๆนะข้ามเวียดออกไปนี่ แต่เฮาต้องถือหยังหรือว่าเฮาไปโลดก็ได้
ใส่หมวกกันน็อก
ไปทาง
ใบผ่านแดนเนาะ
ไปทางลัดเอาเฮาก็ต้องข้ามด่านเนาะ
คำด่าน
มื้อนั้นอ้ายสิข้ามด่านอ้ายว่าอ้ายสิเข้าไปเลาะนี่แล้วก็มาเฮ็ดบัตรก่อนอะข้อยว่าโอ้บ่ได้เฮ็ดแล้วข้อยบ่ได้ไป ว่าสิข้ามไปหน่อยเดียวในนี่นี่ แล้วจะให้เขามาเฮ็ดบัตรเฮ็ดอิหยังอีกแล้วบัตรนี่ ก็เลยสวนกลับว่าห้วยข้อยบ่เฮ็ดแล้วข้อยสิไปฮอดนี่แล้วข้อยสิกลับคืน
แพงอยู่ว่าเฮ็ดบัตรบ่แพงว่ะ
บ่แพงดอก
จักไรไป
5 ล้าน
ถูกไป
<laughs> บ่แพงอันบ่แพงดอกอันสิข้ามไปประเทศเวียดนามประเทศเพื่อนบ้านนี่นะบ่แพงดอก
เคยเอาไปหน่อยเดียว
แต่ว่าเขาก็มีทางลัดเนาะไปแบบเฉพาะแต่หมู่บ้านเฮาชายแดนนี่เนาะ ไปซื้อเครื่องซื้อของอยู่พุ่นมา เครื่องนี้ก็ไปซื้ออยู่เวียดบ่หรือมาซื้ออยู่บ้านเฮานี่
หานในนอกเลยเด้
เครื่องนุ่งหั่นได้
หานในนอก
เออร้านอันนั้นอันนี้ก็โอ้เออข้อยเห็นในร้านขายเครื่องเสื้อผ้าในร้านงามเดะ
ตลาดดงอ่ะ
งามใด
เสื้อผ้าผู้หญิงอะเออ
ออกไปเลยอยากได้แต่ว่ามีเงิน
เอ อเว้าไปแต่อีต้นล่ะทุกคนเอ้ย ตอนนี้เพิ่นก็บ่ได้นุ่งผ้านุ่งแพรแล้วทุกคนเอ้ย
เห็นแล้วอยากได้
แต่อีต้นว่าเว้าพื้นน้องเพิ่นอยากได้เนาะบ่ที่แน่คนเฮาอยากได้ก็เปรียบเสมือนนี่
เห็นแล้วอยากได้แล้วติ
เฮาอยากได้นี่นอนก็บ่อยากหลับเลยเนาะมันอยากได้หยังก็ได้
มี ฟันอยู่
เออเปรียบเสมือนอยากได้ผัวมานอนก็บ่หลับ
บ่
แน่
พอพาอันนั้นนะไว้ทีหลัง
ตอนนั้น อันนั้นคิดว่าอยากได้ผัวแล้วนอนก็บ่หลับ คิดว่าโอ๊ยนอนก็ยังนอนหนาวหั้นนะ ยามหนาวในช่วงนี้บ่อยากคิดหาคู่แน่ได้บ่
ฮะ
บ่อยากคิดอยากมีผู้มากอดได้บ่
โอ้บ่คิดห่มผ้าก็อุ่นเลย
นั้น ห่มผ้าก็อุ่นแล้ว
แม่
หาอันมันก็บ่อุ่นคือผ้าห่มกาคนใดผ้าห่มกาคนสิอุ่นกว่าใด
อืม
สิอุ่นกว่าโตโตหรือว่าผ้าห่มเวียดนะ
ยามหนาวก็คันฮักคนผิดนี่ก็ชีวิตเปลี่ยนได้
อ๋อซั่นๆจะเลือกเอาเนาะ
แม่ เขาหลายใจเด้
ทั้ง
เขาหลายใจเฮา
ว่าจังซั่นน่ะ จงเลือกเอาคนที่เฮาฮักเนาะ
แม่
แต่ชื่อซะถึงเขาสิเลวปานใดก็ตามแต่ว่าเฮาก็ฮักเขาหั้นนะ
แม่
แบบนั้นซะดีกว่าแม่นบ่
ถึงเขาสิหลายใจเฮาก็หลายคนแต่เขาบ่สนเฮาก็บ่แคร์
นี่มีคำคมอีกได้ อ้าว
เป็นนะบ่เนาะ
อาโสดอะอาเสียบอะ
เคยได้ยินเคยเห็นว่าสดเสียงอ่ะ
ก็เฮ็ดสาวแม่นหยังวะ
สนาง
สาวหน้าอ่างเงอแม่
บ้านเฮานั่นแหละสนาง
ดีเจสาวนางได้นะ
นี่แหละเห็ด
แม่นไปไป
เตรียมตัวเตรียมตัวอะไรว่าไปได้อ่านมันคนละคนละได้นี่นะ
ตัวไป
อันนี้ดีเจผ้าใส
เออเฮ็ดดีเจได้
เตรียมตัวแล้วก็แล่นไป
บ่ได้แล่แล้วก็ห้องว่าตูดเด้อสู้ตูดเด้อไปเลย
ภาษาจะคือเว้าเป็นนะภาษาเว้าเก่งๆได้
จังเลย
เจ้าเกิดมาเพื่อสิ่งนี้บ่
แม่น
อ้ายคือกันข้อยเกิดมาเพื่อสิ่งนี้อ้ายว่า
ปกติก็
อันนี้น้องอ่านนี่นะเงาๆง่อยๆน้องสีพันดอนเฮานี่นะเป็นจังไดเป็นคนบ่มักเว้าบ่คนเว้าบ่เก่งบ่
แม่น
แต่จริงใจอยู่บ่
แต่ว่าบ่เก่ง
คิดฮอดผู้บ่าวอยู่โรงเรียนนะ
เขาว่าคนแบบนี้น่ะแฮ่งหลายใจได้ คนเว้าเป็นๆนี่เพิ่นเว้าซื่อๆเพิ่นว่าอันคนนี้นั่นหมายความว่าฮักเดียวใจเดียวก็แม่นคนเว้าหลายซื่อๆบัดสิเอาแท้แล้วบ่
หลายใจบ่เป็นหักเดียวใจเดียว
บ่เอา
กล้าเฮ็ดนะเว้าเป็นซื่อๆแต่ว่าคนนี้เนี่ย
แม่ เว้าซื่อๆ
คนนึกในวะ
เอาแท้เอาแท้ทำจริงได้คนนี้ได้
คันเอาเอาโลดนี่
เขาผู้บ่าวข้อยบ่มักคนช่วงเพิ่นมักเพิ่นหอบผ้าไปอยู่นำเขาแล้วเด้บ่ได้ยากเด้
ผู้นี้ได้จ้ะ
ค่าดองน้องบ่เอาเลยฮะ
ผู้นี้ไปได้เนี่ย
เอาค่ะแล้ว
อะ
นิสัยไปได้
ฮะ คนนี้ก็นิ่มๆนิ่มๆนิ่มๆอยู่แต่ก็ลักษณะคล้ายๆแบบ คนนี้หาลังเลคนนี้ฮะ
<laughs> หลายใจ
เบิ่งแล้วฮะก็บ่แม่นถึงขั้นคนหลายใจแหละก็จักเลือกนะเนาะก็บ่ติได้เฮาเป็นผู้บ่าวเป็นผู้สาวนี่นะเป็นวัยหนุ่มวัยรุ่นนี่นะก็จักเลือกเอาคนที่ดีๆเนาะเข้ามาในชีวิตเฮา ของนางนี่เราบ่ได้เว้านำลาจักเถื่อแล้วรถจนเหงาหงอยลูกข้างหนึ่งแล้วโอ้ยเราว่าอ้ายเอ้ยเราว่าอาขาน้องให้ตายซะเราว่า
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
เออ
โอ้ไป
ราคาเมียพี่ให้ตายแล้วมาหาหนูเหรอบ่แม่นนะเนาะ
แม่น
ไปมีแต่คนสวยๆงามๆทุกคนเอ้ย แนมบ่ผู้ใดกับปลุกไปลอยปล่อยลอยแก้มน้องปล่อยลอยยามใดก็ได้
เขินเด้ เขิน
โอ้ย ปล่อยลอย อะไรเวียนมาทางใดนะ
มาแล้วมาแล้วจบคลิปมา
โอ
เอาจบค้ลิปนะ
ย จะคือคนนั้นทางพี่น้องชนเผ่า
โอ้ยยังบ่พอ500,000
เออ ยังบ่พอบ่
จะนี่
เอาน้ำสดลา
ได้
เวียดว่ายังบ่พอ500,000นี่ต้องได้ยืมเงินผู้สาวไปจ่ายแทน
รอ
ได้
ยืมเงินผู้สาวอ่ะ
แล้วว่ายังบ่มีเงิน
ยืมเงินผู้สาวเดียวบ่เป็นอย่างที่ใช้แทนดอก
เดี๋ยวสิให้เดี๋ยวสิให้บ่ยากบ่ยาก อันนี้คือ
วัตถุดิบ
แค่ไหน
อันนี้บ่ มันมีเท่านี้บ่
ใส่เงินบ่เป็นจิมสาวฮะ
คันมันมีส่ำนี้แล้วบ่ต้องอยู่นำกันน่ะบ่ได้อยู่
ใส่เงินเรือ
ข่อย
บ่ได้
ใส่เงิน
ก็บอกให้เรา
ทุกคน
เรือใส่เงินบ่เป็นกันค่อยใส่เนี่ยมัด
ซื้อเบิดซื้อเบิด แล้วว่าเออแล้วก็ย่าแล้วซะ
เราใช้เงินเป็น
เนาะ
ใส่เงินบ่เป็นจ้าฮะ
บ่เป็น
บ่เราเกรงใจใส่เบิดเนาะก็ว่าโอ้ย
บ่
บ่ใส่บ่เป็น
ใช้เงินบ่เป็นแต่ก็ใช้เป็นนี่หมด ให้พาใส่ไปซื้อนี่ใช้เป็นอยู่
ได้
ใช่นะปลา
บ่พาใส่
หึ
ได้ปลา
เจ้า
ลืม
สิจงมาแบบนี้บ่
เด้ได้มาแล้ว
กระจุกนี่แหละ
ปลาแบบใดปลามันเบิ่ง
โอ้ยปลามันกับปลาเปๆเด้
กับปลาเขากินได้
เออ
ตัวน้อยหรือว่าตัวบ่ได้ใหญ่
อะแหละ
โอ้ตัวบักใหญ่เด้อนี่ๆๆปลานี่แซ่บอยู่เด้
พอดีเป้งว่ะ
แซ่
เนี่ย
แซ่บแล้วปลานี่
บแซ่บ ปลาจากทะเลนี่เนาะ
ฮะ มาจากพุ่นน่ะ
บ่
คนบ้านนอกนี่กินอาหารทะเลเลย
มา บ่
ปลานี่แซ่บปลานี่นึกว่าปลาแบบใด
เดี๋ยวสิถามเพิ่นเจ้าไปหว่านแหเอาบ่หรือไปใส่มองปลานะเอาอันยังขึ้นเบิ่งดูปลา โอ้ ฟังว่านี่เจ้าก็เป็นคนเก่งพะนั้นข้ามเวียดออกไปแล้วไปตึกเอาปลานี่นะ สุดยอดเลยทุกคนเลยนี่ อ๋อสนุก ทั้ง งามเนาะทั้งเป็นแม่บ้านแม่เฮือนเนาะคำพูดได้มาเป็น แม่ชีเรือนมาเป็นภรรยาเนี่ยก็ถือว่าสุดๆเลยได้
แม่น
ถือว่าหาใช้บ่ได้แล้ว สุดยอดนี่นะสุดยอด
ซื้อนี่เลยวะฮูเมื่อกี้นี่
ป้าโต
กาย
ซื้อกาย ใกล้วะ
นี่เอาผู้ใดอีกแหละ
ฮะ
เอามาเอามาเอามาผู้ใดก็เอามา <laughs> มาถ่ายคลิปนำกัน
โอ้เจ้านี่บ่เรือเนาะเห็นไปก็อยากมาเบิด
นะ บ่เอามาถ่ายคลิปนำกันให้เพิ่นมาเขาเพิ่นสิ
เพิ่น
นี่นี่
มานะ
ไปเฮ็ดกินติบัดนี้
เฮ็ดกินตี้นี่คลิปพอกัน
เอา ไป ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเอาอยู่ก่อนจะอ่าขึ้นไปเฮ็ดก็เฮ็ดแล้วแหละเออ
อันนั้นคลิปเลยละคลิป
ทางนี้เด้สิไปเฮ็ดหมดบ่สิไปเฮ็ดหมดบ่ไปซอยกันบ่ หึ สิไปซอยกันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่
นี่คนที่เป็นแม่ครัวเป็นคอยเบิ่งได้
แน่นอนละล้านเปอร์เซ็นต์นี่
นี่คอยเบิ่งคนเขาฮู้นะ
บ่ ข่อยเลือกไว้ครับบ่มีผิด
อืม
ถ้าผิดกับชีวิตข่อยก็เปลี่ยน
เดี๋ยว เจ้าไปเฮ็ดซอยสาวนกเนาะเดี๋ยวสองคนอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวจะน้อยค่อยลงไปค่อยถ่ายสองคนนี่เจ้าไปถ่ายขึ้นเทิงโอเคบ่
เออ ได้ โอเค เอาโอเคเอาตามนั้นเนาะ ทีมงานเฮาทางนี้บ่ได้ปิดกล้องเลยเด้
คันบ่ตามนั่นก็จะให้จังไดเสียคอยสิบอกให้ผู้สาวขึ้นก่อนแล้วสองคนอยู่นี่เจ้าก็โอ้ยแล้วแล้วว่ะ
เออ เอาแยกกันหั่นนะ ให้เพิ่นไปเฮ็ดกินนำ
พอมันจีน
มันตีนเฮ็ดได้แฮไอ้อุ้มขึ้นบ่หรือว่าจังใด
เออ
อ๋อ
เอ้า <laughs> ผู้สาวไปได้อันนี้โอ้ทุกคน
มันตีนชาตีนชา
โอ้ ผู้สาวอยากบ่ได้เนี่ยนะอ้าวบ่ปินกล้องมาให้เราเดี๋ยวเจ้าอยากอายเออเอามาปิดแต่สองสาวดีกว่านี่เอ้าคือมาซูมตัวกระเดกกระเดาะทำบัดนี้เนาะ
เหลืออีกสองสาววัด
ยังได้เลย
นี่งามบ่เลยเอาแต่สองสาวเด้อบัดนี้เด้อ
เตะเสานั่นเตะเสามันก็เสาแล้ว
เอาตีนเตะสาวเด้อนะ เออเราได้ฮอนวายพุ่นนะ
แม่ผู้ว่าบ้านเจ้าเห็นแล้วบ่คลิปของเจ้า เขาเห็นแล้วบ่
ผู้คนแก่บักเลยได้
นะเป็นคนดังเลยเนี่ยนี่ เดี๋ยวครูบาวมาหาละ
เบิ่งตีเดี๋ยว
กลายเป็นคนดังแล้ว
เฮ็ดคลิปตลกตลกอ่ะ
ถ่ายสนุกสนุกคนดังก็ฮู้แหละ
แบบคนดังเนาะเห็นไหมกลายเป็นคนดังเลยเป็นได้
ค่อยได้แล้วได้ค่อยแล้วนะ
เจ้าจะขึ้นพุ่นบ่ขึ้นพุ่นก็ขึ้นไปก่อนข่อยสิคุยกับน้องเพิ่นอยู่นี่เออ
เอาเครื่องขึ้นที่อีกล่ะ
เออจะขึ้นทายผู้สาวเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
โอเค
ยังจะมาได้
ก็ดี
มาไปหอด
เป็นแม่ที่บ้านที่เรือน
เอ็กหาทายผู้สาวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
มา
ให้พอนี่
ได้ขึ้นด้วยขึ้นแล้วเจ้าน้อยข่อยจะขึ้นน้ำหลัง เปลี่ยนกันขึ้นไปถ่ายน้องเพิ่น
เด้อ
เราเพิ่น
อันนี้ก็เฮาก็จากนั้น
เกรงใจเด้อ
ว่าน้องเขาสิเฮ็ดเป็นหรือบ่เป็นนะ
เปลี่ยนท่านั่งก็ได้เดี๋ยวสิย่างบ่ได้คือสาวฟ้านะ นั่งโลดนั่งได้ก็ได้
เปลี่ยนวิธีนั่งก็ได้เด้อแม่นนั่งไทยเด้
ภาษา
ขึ้นทางไหนล่ะ
ไม่ได้
บ่เป็นหยังติขึ้นได้ติ บ่เป็นหยังบ่น้องล่ะ บ่เป็นหยังเนาะ
ขึ้นได้ป่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปไต่กิน
ขึ้นบ่ได้ก็บอกเด้อ
ยันว่าเออฮีตของน้องแบบคลำ
แต่ว่าขึ้นไปผัดพิษผีซะ
เออนะ หาเข้าไปเฮิรนครัวด้วยนะ ได้เนาะ
ว้าวไหนกระทืบไปชี้ไปเชาแล้ว
เหมือนตีน
เจ็บมันบ่แม่นที่ของข่อยที่มัน <laughs> คือย้อนมันแกะแล้วแหละ
บอกว่าเจ้าต้องพาก่อนนะ
เกียมก่อนจะ
ไปไปไปก็ได้อาณาก็ได้ เจ้าขึ้นไปก่อนถ่าแล้ว ขึ้นไปให้แต่ผู้สาวทุกคนเลย
เบิ่ง
งามไปลอยงามมาเลยได้
งามบ่
งาม
มีแต่คนงาม
งามจะได้ตัวเองเนาะคันสิว่าพี่ไล่กับยันผู้เรา
มันอยู่ในกล่องเหรอ
บ่นะขี้ไล่เนี่ยนะ
ได้เลยติ
ขี้ไล่ขี้ไล่
เอาเป็นให้เขาเบิ่งหน่อย
น้อยธรรมชาติเลยนะ ไปขึ้นไปพุ่น แต่ทีมงานเขาขึ้นไปซอยเห็ดอยู่เห็ดกินจะหน่อยบ่พอนสิขึ้นนำขึ้นไปตามหลังแต่ว่าตอนนี้ล้มกับน้องสาวเพิ่นก่อน ทุกคนสองน้องสาวน้องสาวโสดแน่นอน เอาบัดนี้เอายับเข้าไปเจ้าฮะนาง เจ้าน่าเจ้าเหงาหงอยจะเห็นเจ้านอนรับจะตกเตียงนี่ไอ้บ่ได้หับผิดชอบใดงานนี่คือโตไผโตมันใด ทุกคนมีแต่คนงามๆรอบนี้คือซูมเขาสุดๆเลย
ช่วยแต่งกินกับสาวเนาะ
ทุกคนเดี๋ยวสิถามมันอีกเป็นคลิปต่อไปทุกคนรอลุ้นรอเบิ่งว่าสิถามเพิ่นเกี่ยวกับหยังเนาะ ตอนนี้จบก่อนทุกคนจบคลิปก่อนเดี๋ยวสิ เซอร์ไพรส์เป็นคลิปใหม่มาให้ทุกคนได้เบิ่งว่าเฮาสิถามเกี่ยวหยังกับเพิ่นนะนะทุกคนอยากรู้อีหยังเกี่ยวกับเพิ่นนะนะเฮาสิ มาเฉลยคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งเป็น EP ต่อไปทุกคนสำหรับ EP นี้บ๊ายบายทุกคน